เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยท่านรองดวงพรนะครับคณะท่านผู้บริหารท่านที่ปรึกษา ท่านอาจารย์และก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับผมถาวรนะครับมานำเสนอ P235 นะครับพัฒนาศูนย์เด็กอ่อนตั้งแต่3เดือนถึง3ปีนะครับ เด็กนะครับเปรียบเสมือนผ้าขาวที่รอการแต้มสี ผ้าผืนนั้นจะออกมางดงามเพียงใดก็ขึ้นกับความตั้งใจในการบรรจงแต้มสีสันนะครับ สถานการณ์นะครับจากปัจจุบันสู่อนาคตนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายของผู้ปกครองนะครับที่มีอาชีพฐานะการเงินเวลา มากมายที่จะเรียกร้องอยากให้มีศูนย์เด็กเล็กนะครับอยากได้ศูนย์เด็กเล็กที่คุณภาพดีแต่ราคาถูก โดยเฉพาะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับที่ฝากเด็กพาเด็กมาฝากเลี้ยงไว้ ที่ศูนย์เลี้ยงเด็กกลางวันและที่จะพัฒนาเด็กอ่อนในอนาคตที่ตามนโยบายท่าน P235 นะครับเช่นราคา10 บาทต่อวันนี้หาไม่ได้แล้วในประเทศไทยนี้ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องดูว่า ต้องเพิ่มทำยังไงที่ให้อย่างที่อาจารย์ได้บอกทำน้อยแต่ได้มาก นะครับก็คือเราต้องมีเกณฑ์คัดเข้าเพราะเด็กก็เกิดขึ้นมามีความหลากหลาย ต้องการที่พัฒนาต้องไปพัฒนาอย่าง EF ท่านที่ปรึกษาพูดเมื่อกี้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาพัฒนาบุคลากรพัฒนาสถานที่ที่จะต้องเปิดสถานเด็กอ่อนนะครับเพื่อหวังผลระยะยาว นะครับเพื่อให้เด็กนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและตอบสนองความพึงพอใจของ ผู้ปกครองด้วยนะครับ สำนักอนามัยมีภารกิจในการดูแลสุขภาพเพื่อให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีสิ่งสำคัญคือการดูแลสุขภาพที่ครอบคลุมเป้าหมายทุกกลุ่มวัยนะครับ สถิติที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 63 ถึง 66 นะครับ ก็จะเห็นว่า เราไม่มีศูนย์เด็กอ่อนเราจะมีรับเด็กตั้งแต่2ขวบครึ่งถึง5ปีซึ่งจริงๆแล้วศูนย์15ก็ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนรับ1ปีถึง3ปีนะครับก็จะเห็นว่าสถิติตั้งแต่ปี 63 ก็จะมี500กว่าคนอันนี้รวมศูนย์ทั้งสำนักอนามัยนะครับที่มี ศูนย์เลี้ยงเด็กกลางวันทั้งหมด12แห่งแต่เปิดปฏิบัติการนั้น11แห่งนะครับ ก็จะเห็นว่าปี 65 ก็ลดลงเนื่องจากปี 64 ที่ผ่านมาที่เราปิดเนื่องจาก มีโควิดนะครับแล้วก็ลดลงเหลือ218แล้วปี 66 ก็ขยับตัวขึ้น นะครับเมื่อเป็น300กว่า จะเห็นว่านโยบายของผู้บริหารนั้น ที่ต้องรับผิดชอบหรือที่จะมุ่งเน้นที่พัฒนาเด็ก3เดือนถึง3ปีให้ได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพตามมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติเพราะฉะนั้นตัว challenge ที่จะมาท้าทายเราในการปฏิบัติภารกิจนี้ก็คือประชาชนมีความต้องการ ที่จะให้มีศูนย์เด็กอ่อนดูแลเด็กตั้งแต่3เดือนถึง3ปีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เด็กมีแนวโน้มที่จะพัฒนาการล่าช้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การได้รับโภชนาการไม่สมวัยนะครับผู้ปกครองก็ มีความจำเป็นในการประกอบอาชีพหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยแต่ก็มีเวลาที่จะเลี้ยงดูลูกให้เหมาะสมกับเวลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มรากหญ้าในพื้นที่นะครับที่อยู่รอบๆบริเวณศูนย์บริการสาธารณสุขและบริเวณใกล้เคียงแล้วก็ผู้ปกครองก็ต้องการให้เด็กได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสมไม่กล้าที่จะไปฝากใครเป็นบางคนอาจจะถูกทำร้ายเหมือนที่มีคลิปต่างๆออกมามากมายนะครับ ปัญหาและความท้าทายนะครับก็คือจำนวนบุคลากรไม่เพียงพอต่อการรับดูแลเด็ก3เดือนถึง3ปีเนื่องจากข้อจำกัดในอัตราส่วนนะครับต่อเด็กที่เราจะต้องให้ได้มาตรฐานตามสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติเพราะนั้นผู้ดูแล1คนต่อเด็ก3คนแล้วก็บุคลากรยังขาดความเชี่ยวชาญในการดูแลเด็ก3เดือนถึง3ปี แล้วก็สถานเลี้ยงเด็กกลางวันก็อาจจะมีพื้นที่ อาจจะไม่เพียงพอกับการเลี้ยงเด็กเล็กและรวมทั้งบุคลากรนะครับ นโยบายที่เราจะมุ่งเน้นหรือ OKR ของเราก็คือ ต้องการที่จะพัฒนาเด็ก3เดือนถึง3ปีนั้นให้มี สุขภาพที่ดีครบทุกมิติแล้วก็ทั้งด้านสุขภาพกายจิตใจสติปัญญาและสังคมที่เหมาะสมตามวัยภายใน1ปีก่อนที่จะเปลี่ยนห้องไปอยู่ในกลุ่มที่เด็กรับ1ปีถึง3ปีขึ้นไปกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเด็กเล็กตั้งแต่3เดือนนะครับแล้วก็ผู้ปกครอง solution ของเราก็คือสิ่งที่เราอยากได้ OKR ก็คือ Output นั้นก็คือเด็กในศูนย์เด็กเล็กทุกคนได้รับการบริการดูแลครบทุกมิติที่เหมาะสมตามวัย Outcome ก็คือเด็กในศูนย์เด็กเล็กเนี้ย ทุกคนมีสุขภาพดีครบทุกมิติและก็เหมาะสมตามวัยนะครับสิ่งที่เรามุ่งผลสัมฤทธิ์ก็คือเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและผู้ปกครองสามารถเข้าใจและสามารถ ดูแลเด็กได้ครบทุกมิติด้วยตนเองคือทำต่อเนื่องจาก daycare กลับไปที่บ้านนะครับเพราะนั้น solution ของเราก็ในเรื่องของผู้รับบริการก็ปรับเกณฑ์การรับเมื่อกี้นี้พูดแล้วแล้วก็บุคลากรแล้วก็พัฒนาทักษะทีนี้หลักสูตรเนี่ยเราจะพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของเด็กมีสื่อความรู้และทักษะการดูแลเด็ก3เดือนถึง3ปีแล้วก็สามารถให้ผู้ปกครองสามารถนำกลับไปปฏิบัติต่อได้โดยอาจจะเป็นคลิปวิดีโอหรือช่องทางการขยายเวลาวิดีโอคอลในการที่จะสื่อสารกับผู้ปกครองโดยเฉพาะที่จะส่งเสริมพัฒนาการเช่นการเล่านิทานมีอุปกรณ์ต่างๆของเล่นอะไรต่างๆเนี่ยครับรวมทั้งมีการปรับสภาพแวดล้อมด้วยความปลอดภัยปัจจัยส่งที่เราอยากจะได้คือผู้บริหารให้ความสำคัญและก็สนับสนุนทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจทำให้ผู้ปกครองที่ต้องไปประกอบอาชีพนั้นสามารถเอาเด็กมาฝากที่ศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนของเราได้ทำให้ เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับที่มีครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวมากเพิ่มมากขึ้น เขามีความต้องการที่จะได้ศูนย์เด็กอ่อนเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นแนวทางนะครับการบริหารความเสี่ยงก็จะเห็นว่าเราแบ่งเป็น3ระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับก็ปรับเกณฑ์ตามที่ได้บอกเมื่อกี้นี้แล้วก็พัฒนาทักษะบุคลากรโดยเฉพาะ EQ ให้มีความปรารถนาดีรักเด็กในการดูแลเด็กให้ เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพระยะกลางก็เพิ่มช่องทางขยายเวลาให้สื่อสารกับผู้ปกครองให้มากขึ้นโดยที่ลักษณะอุปกรณ์ที่ได้ชี้แจ้งเมื่อกี้นะครับระยะยาวก็ปรับปรุงสถานที่แล้วก็อยากให้เพิ่มศูนย์เด็กอ่อนเริ่มแรกก็อาจจะเริ่มศูนย์ที่บริการสาธารณสุขที่เป็นขนาดไซส์ L และระยะต่อไปก็เป็นไซส์ M ไซส์ S นะครับความเสี่ยงก็อย่างที่บอกพัฒนาบุคลากรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นเด็กที่มีคุณภาพที่ดีในสังคมต้องคิดถึงศูนย์เด็กอ่อนสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับขอบคุณครับ
นี่ตั้งใจขายหรือโดนบังคับไหมครับ อยากทำจริงๆไหมครับ
อยากทำครับ
โอเค อ่ะ <laughs> เอาอ่านบันทึกไว้แล้วนะบันทึกโอเค <laughs> ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนที่ไม่ใช่คุณหมอเนี่ย นะก็คือทางท่าน รองก็เคยถามมาว่าแม่ลาคลอดได้กี่วันอ่ะทำไม90วันแล้ววันที่เหลือใครจะเลี้ยงถ้าเขาไม่มีปู่ย่าตายายเลี้ยงก็ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมที่ต้องช่วยเลี้ยงหรือมีอสสใกล้บ้านไหมเลี้ยงได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็เลยโจทย์มาว่าสำนักอนามัยมี12 day care จะพอจะลดอายุลงมาได้ไหมซึ่งก็ขอบคุณนะครับว่าตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะพยายามลดลงมาบ้างนะแต่ถามว่าจะพร้อมกันทุกศูนย์ที่จะลงมาเหลือ3เดือนหรือเปล่าเนี่ยมันต้องไปดูกระบวนการหลายๆอย่างนะครับ นะแล้วในความเห็นผมคือเราคงไม่ได้ปฏิเสธเด็กอ่อนที่อยู่ในพื้นที่ไม่มีใครเลี้ยงจริงๆถ้ามาเราก็คงจะจัดห้องจัดอะไรแล้วก็ ดูแลได้บ้างแต่คงไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่า มันไม่สามารถไปตอบโจทย์เด็กอ่อนในกทมได้ทั้งหมดเพราะว่า12แห่งรับได้เต็มที่ผมดูแล้วไม่ถึง100คนอยู่แล้วที่จะรับได้3เดือนถึงปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับที่เหลือเราก็จะต้องเป็นระดับ1ขวบขึ้นไปเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเลยยังคิดว่าถ้าเป็นไปได้ไหมเราเติมกิจกรรมอันหนึ่งคือการสอนได้ไหม เราก็เชิญ ผู้ปกครองหรือคนในชุมชนสมมุตินะครับเราคิดว่าเราเป็นแทนที่จะ service เองก็เป็นที่ training ได้ไหมนะอันนี้กำลังมองอยู่นะครับว่าเราไม่ปฏิเสธงานแต่เราคิดว่าเรารับได้แค่นี้มันไม่ตอบโจทย์เด็กอ่อนในกทมเราเป็น training center ให้ได้สำหรับ ผู้ปกครองหรือคนเลี้ยงเด็กที่เขาอยากจะมาฝึก มาฝึกปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะครับ นะก็อันนี้จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่า แต่ก็ถ้า15พร้อมหรือศูนย์ไหนพร้อมก็ นำร่องได้นะนำร่องได้เราอาจจะรับเลี้ยงน้อยๆคนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วลองดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วเราค่อย feedback กลับไปได้นะเพราะผมเข้าใจว่าท่านรองดวงพรก็เคยอยู่ในยุคนี้ที่เคย เปิดแล้วก็ต้องปิดใช่ไหมเปิดแล้วก็ต้องปิดศูนย์อะไรเด็กอ่อนคู่นมแม่อะไรนะ
พูดว่าแม่ครับ
นะครับงั้นเราอาจจะมีบทเรียนมาบ้างแล้วก็ ผมมองเรื่องของ Training Center ไว้นะครับขอบคุณครับ
นโยบายนี้ขึ้นกับว่า คือเราจะ cover เด็กหรือเปล่า เพราะไม่ว่าจะเด็กเล็กหรือเด็กโตที่ทำอยู่วันนี้มันก็คือไม่ cover อยู่แล้ว 13 แห่งมัน cover ได้กี่คนนะ
ไม่พอครับไม่พอ
มันแค่หยิบมือเดียวนะครับทีนี้ถ้าโจทย์อย่างที่ท่านผู้บริหารบอกว่าถ้าเขาไม่ลาคลอดได้90 วันแล้วที่เหลือใครดู ตอนนี้ทุกคนก็ดิ้นรนตัวเองอยู่แล้วครับ ฉะนั้นมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขามีข้อจำกัด นะครับข้อจำกัด เพราะว่าถ้าคนที่เขามีทางไปเขาก็ไปของเขาอยู่แล้วแหละ แต่คนที่มีข้อจำกัดก็คือกลุ่มคนที่ เช่นกลุ่มคนที่น่าจะมีเศรษฐสถานะไม่ดีแล้วจำเป็นต้องออกไปทำงานเช้ากลับมามืด กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ถ้าจะ support เขานะ แต่เนื่องจากกลุ่มนี้ที่ผ่านมาเขาดิ้นรนยังไงฮะเขาดิ้นรนก็คือให้คนข้างบ้านเลี้ยงฮะ ใครที่แถวนั้นที่พอจะพอดูแลลูกเขาได้หรือถ้าไม่มีใครเลี้ยงก็ไปวิ่งในที่ทำงานเขานั่นแหละ ถูกไหมครับ นั้นฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโจทย์จึงอยู่ที่เริ่มตั้งต้นว่าท่านต้องการหา effective intervention หรือท่านจะหา effective coverage ถูกไหมครับถ้าท่านทำอยู่ตอนนี้10 กว่าแห่งตอนนี้มันคือ effective intervention คือเลี้ยงแบบเนี้ย มันจะได้มันจะเด็กมันจะออกมาโอเค ได้มาตรฐานดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ แต่มันไม่สามารถทำ effective coverage ได้เพื่อให้เกิด impact ต่อคนที่มีปัญหา ฉะนั้นมันจึงต้องไปหาถ้าคิดว่าจะทำการ cover เด็กกลุ่มนี้เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ก็ต้องไปดูว่ากลไกวิธีอื่นมีอะไรไหมเช่น อย่างที่เมื่อกี้หมอธีรวีพูดถึงเรื่องว่าเราจะไปฝึกอบรมซึ่ง มันเคยมีโครงการของกรมอนามัยก็พยายามไปพัฒนาคนที่รับเลี้ยงเด็กตามบ้านเนาะ ทำให้เขาเลี้ยงอะไรให้มันดีคือได้เงินไปแล้วอ่ะเลี้ยงให้มันได้เรื่องหน่อยพูดง่ายๆ นะครับไปประมาณนั้นเพื่อไปดูเขาจริงๆเราก็ไม่มีอำนาจอะไรไปกำกับเขาหรอก นะครับไม่มีอำนาจอะไรเพราะว่าเขาถือว่าเขารับฝากเลี้ยงเฉยๆเพียงแต่ว่าเราไปส่งเสริมให้เขาสามารถช่วยเหลือไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้ได้ นะครับฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ก็ต้องถาม เราหรือถามนโยบายก่อนคุณต้องการอะไร คุณต้องการ effective intervention หรือซึ่งคุณก็ไปปรับพัฒนาก็ได้ครับศูนย์ที่เปิดเด็กโตอยู่แล้วก็ทำเด็กเล็กให้มันดูว่าต้องทำอย่างนี้นะมันถึงจะดีนี่ intervention ที่ถูกต้องแต่ effective coverage ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะครับก็ต้องไปมองหาอย่างอื่น ก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปดู target เขาจริงๆ ท่านเปิดที่ศูนย์ท่านเนี่ยท่านอาจจะไม่มีคนเลยก็ได้นะครับต่อให้ท่านเปิดเด็กเล็กไปเพราะบังเอิญมันไม่มีคนแถวนั้นไง ที่เขามีปัญหาที่เขาอยากใช้บริการเพราะถ้าบริการไกลไม่มีใครมาหรอกจริงไหม ถูกไหมครับผมอยู่ชุมชนไกลๆมีเด็กอยากเอามาเลี้ยงราคาถูก เอามาไกลๆเขาก็ไม่มาอยู่ดี มันก็ต้องไปดูตรงนั้นด้วยว่าทำแล้วมันยกเว้นแต่ทำในเชิงสาธิตให้เห็นว่านี่คือ effective intervention นะครับ ไม่ใช่แต่ว่าเราไม่ได้หวัง effective coverage โอเคนะครับขอบคุณครับ
คุณหมอโกวิทมีเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญค่ะ
ถ้ามองเรื่องของศูนย์เด็กอ่อนเนี้ย เป็นการให้บริการ แล้วก็เป็นการให้บริการที่มีคุณภาพเพื่อผลระยะยาวคือได้ผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นกำลังต่อไปในการดูแลผู้สูงอายุ ที่ตอนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่จะ ให้มองให้ชัดตอนนี้ว่าศูนย์เด็ก เราก็คือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือเด็กเกิดมาแล้วแหละ แต่ไม่มีที่ที่จะเลี้ยงดู ที่มีคุณภาพเพื่อให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ นะครับอันนี้ตอนหนึ่งกับอีกตอนหนึ่งเนี่ย เมื่อวันก่อนหรือเมื่อวานอะไรเนี่ย มีการคุยกันบอกว่า โอ้มีลูกคนหนึ่งนี่ลำบากเหลือเกิน ไม่เอาละเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดีกว่า ซึ่งตอนนี้มันเป็นผลกระทบจริงๆเลยนะ ผลกระทบจริงๆตรงที่ว่า คนไทยนี่เกิดน้อยลงมาก ซึ่งภาพเนี่ยจะเห็นในประเทศอื่นๆเยอะละ โดยเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วก็ปากกัดตีนถีบ แข่งขันสูง นะ จีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้ นะคนเกิดน้อยกว่าคน คนตายน้อยด้วย นะก็เลยแต่ผู้สูงอายุ แต่ว่าถ้าไปดูที่สแกนดิเนเวีย โอ้ยังมีลูก2คน3คน4คนอยู่เลย นะเพราะระบบเขาเอื้ออำนวย นะครับลาคลอดได้ปีหนึ่ง ตอนนี้ลาได้3เดือนก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะแล้วหลังจาก3เดือนจะไปอยู่ที่ไหน นะครับ ลาคลอดได้ปีหนึ่งแม่เลี้ยงเอง ราชการมีเงินให้เป็นเงินเดือนส่วนหนึ่งบริษัทที่ทำงานนี่ให้อีกส่วนหนึ่ง แต่รวมแล้วก็ไม่เท่ากับไปทำงานเองหรอกเพราะฉะนั้นครบ1 ปีเนี่ยแม่ก็อยากไปทำงาน มี day care ใกล้บ้าน ที่มีคุณภาพนะครับให้บริการต่อแล้วก็ต่อไปที่โรงเรียนอนุบาลเลย นะครับก็เลยทำให้การมีลูกเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ แบบยากลำบากมากแล้วก็บริการที่ว่านี่ก็เป็นบริการที่ low cost คือค่าใช้จ่ายน้อยมากไม่เสียเป็นส่วนใหญ่ นะเพราะว่าเก็บภาษีแพง นะ 40% อะไรเงี้ย นะอันนี้เป็นตัวอย่างว่า เปรียบเทียบกันอันนี้พอดีของเราเนี่ยมันรวยก็ไม่รวย ยังค่อนข้างจนอยู่เยอะ นะครับ coverage เราก็ทำไม่ได้ เลยมองว่าถ้าเป็นตัวอย่างได้มันก็ดีเนาะ แล้วเราก็มองปัญหาในภาพรวมว่านอกจากเราจัดบริการเองแล้วเนี่ยเราจะไปส่งเสริม นะครับถ้ามองให้กว้างเนี่ย เพราะเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว ของประเทศต่อไป ในขณะที่ประเทศที่ยังไม่สามารถที่จะทำระบบดีๆเนื่องจากว่าเราพยายามจะเก็บภาษีน้อย นะครับเดี๋ยวเก็บภาษีเยอะไม่ดี เลือกตั้งไม่ได้อะไรเงี้ย นะครับ ก็เลย อยากให้มอง ถ้ามองเป็นปัญหาหรือว่าปัญหาภาพรวม หรือว่าจะมองเฉพาะนโยบายเฉพาะหน้า นะครับแล้วจะตีโจทย์นโยบายนี้ออกมาเป็นลักษณะไหน นะครับแต่ยังไงก็อยากให้ดูภาพรวมด้วยซึ่งมีส่วนหนึ่งที่ ตัวโครงการที่บอกว่าคิดถึงเด็กอ่อนเลยเนี่ย ให้คิดถึงเนี่ย มีพูดถึง part ผู้ปกครองนี่อันนี้ดีมากเลย นะอยู่กับเรา ช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่งผู้ปกครองต้องรับไม้ต่อ นะ รับไม้ต่อในเวลาที่ไม่ได้อยู่กับเรา เรา ต้องไปด้วยกันไม่งั้นเด็กก็ไม่ได้ไปถึงจุดที่ ควรจะไปถึง นะครับ คือ สับสน นะอยู่โรงเรียนนี่เจอบ่อยเลยนะอยู่โรงเรียนนี่เรียบร้อยช่วยตัวเองได้หมดพอกลับไปถึงบ้านนี่
ไม่ทำ
เหมือนเดิมพ่อแม่บริการนะครับครับขอบคุณครับ
สิ่งที่หมออยากจะบอกก็คือว่าจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็น coverage ได้เพราะอย่างที่ตั้มบอกอยู่แล้วเนาะมีอยู่ประมาณ10ที่ปรับอย่างไรก็ตามรับได้อย่างมากก็ไม่เกิน100คนกับเด็กที่เกิดทั้งกทมอยู่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 คนต่อปี ประเด็นคือถ้าเราจะต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบนั้นคุณต้องมีข้อมูล backup ให้ดีพอค่ะ นั่นหมายความว่าจริงๆ Day Care ของเราเนี่ย ปัจจุบันรับที่ขวบครึ่งถึง2ขวบครึ่งถึง4ขวบ เพราะเรามองว่าพอจะเข้าอนุบาลก็คือ ไปเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ ประเด็นคือ Day Care ของเราเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ10ที่เนี่ยเรามีความชัดเจนของเรานะว่าเรารับเด็กเกณฑ์คืออะไร คืออะไรคะอยู่ศูนย์15ชอบทดสอบความรู้ Day Care ของสำนักอนามัยหลักเกณฑ์ในการรับคืออะไรคะนอกจากอายุ2ขวบครึ่งถึง4ขวบแล้ว อยู่ในพื้นที่ถ้าเด็กคนไหนมีภาวะ malnutrition เด็กคนไหนมาจากครอบครัวยากจน เป็น priority แรกๆเพราะเรารับได้ไม่เยอะค่ะและค่าบริการเราที่แสนถูกเพราะเราอยากให้เด็กคนนั้นได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์แก้ไขปัญหา malnutrition แก้ไขปัญหาเรื่องพัฒนาการที่ล่าช้านี่คือจุดเด่นของ Day Care เราค่ะคำถามวนกลับมาที่กสพ.ค่ะ ข้อมูลผลการดูแลเด็กเหล่านั้นหรือการดูแลเด็กในลักษณะ criteria ดังกล่าวมีมากน้อยแค่ไหนถ้าปัจจุบันบอกว่าโอ๊ยเด็กไม่มีปัญหาแบบนั้นละค่ะ ไม่มีเด็ก malnutrition ไม่มีเด็กยากจน เด็กแบบนั้นสามารถไปที่ day care ที่อยู่ในชุมชนได้ เราไม่ต้องจัดบริการเหล่านั้นละค่ะเราอาจจะต้องมาจัด อย่างที่อาจารย์ทวิดาหรือนโยบายผู้ว่าก็เป็นได้เหมือนกัน คำถามคือ pain point คือจริงๆคืออะไรค่ะและต่อให้เราจัดบริการได้ตั้งแต่3เดือนจนถึง3ปี จัดยังไงก็ได้เป็นแค่ตัวอย่างค่ะเราไม่สามารถดูแลได้และถ้าเราจัดจริงๆก็ต้องมีข้อกำหนดในการรับ ครั้งหนึ่งเราเคยเปิดศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่คู่นมแม่หลักการเปิดตอนนั้นของเราคือต้องการดูแลเด็กเล็กและส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ ซึ่งอันนี้กสพ.ก็ต้องไปคิดวิเคราะห์ออกมาว่าการที่ดูเด็กเล็กขนาดนั้นพี่จำได้ว่าดูที่6เดือนขึ้นเนาะ มีข้อเสียหรือมีความท้าทายความเสี่ยงเราคืออะไร เด็กหนึ่งคนยิ่งเด็กขนาดเล็กพื้นที่ใช้ ของเขาสัดส่วนคนดูแล นั้นแปลว่าถ้าต้องปรับเพิ่มกสพ.ต้องทำการบ้านค่ะ แปลว่าต้องลงทุนคนเท่าไหร่ ลงทุนอุปกรณ์บางอย่างเช่นอาหาร เพราะอาหารเด็กเล็กก็แบบนึงเนาะผู้ดูแลก็ต้องผ่านเทรนนิ่งอะไรมานะสมัยทำศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่คู่นมแม่นี่เป็นเรื่องยากมากนะคะเมื่อไหร่เปิด แล้วโอกาสจะปิดก็ต้องชัดเจนว่าเหตุผลในการปิดคืออะไรไม่ใช่วันนี้อยากเปิดพรุ่งนี้อยากปิดทำได้ง่ายๆเสมอไปมันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องไปคิดวิเคราะห์ออกมาให้ดีว่ามีแล้วดีอย่างไรและถ้าหากว่าจะต้องมีก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างไรในการนำเสนอโปรเจกต์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเช่นเด็กปัจจุบันรับไว้แล้วเนี่ยอยู่ๆเทอมหน้าไม่ได้แล้วนะไปหาที่ดูแลเด็กต่อทั้งเด็กตาม criteria คือ malnutrition ตาม criteria คือเด็กยากจน ปรากฏว่าเดือนหน้าเลี้ยงไม่ได้แล้วค่ะจะปรับไปเลี้ยงเด็กเล็กลูกคุณไม่เข้าหลักเกณฑ์ มันไม่ใช่แหละแปลว่าเด็กคนนั้นต้องอยู่จนภาวะปัญหานั้นหายไปหรืออยู่จนเขาเข้าโรงเรียนอนุบาลนั่นแปลว่าการขยายขอบข่ายเด็ก3เดือนขึ้นไปที่จะรับต้องมี timing ที่เหมาะสมค่อยๆขยายปรับเพิ่มมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นโจทย์การคิดการวิเคราะห์การต้องลง intervention เป็นโจทย์ที่ต้องทำเยอะพอควรกับพีนี้นะคะตั้ม <laughs> นะแล้ว พี่ยังคิดอยู่ว่ายาก กับเรื่องนี้นะคะ ถ้าพี่ถาวรบอก015อยู่พร้อมทำ หมอก็เคยเป็นผอ.015ที่เคยทำและเคยปิด <laughs> นะคะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเรื่องยากนะคะก็เป็นการบ้านหมอตั้มมากเห็นก้อยๆนั่งอยู่ข้างหลังแล้วได้ยินไหมก้อยๆที่พี่แนะไปโอเคขอบคุณค่ะ ได้ศูนย์นำร่องแล้วอยู่บนเวที
ขอไม้ได้ไหมขอไม้
อันนี้พี่ฝนชงนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ